ก็สิเป็นก็สิวันพุธเป็นไกลโพด วันนี้อาจจะเป็นวัน
อาจจะต้องไปดิวกับหลวงปู่อ้วนนะคะต้องจอดแล้วก็
เออไปจอดแล้วแล้วก็ย่างไป
ต้องต้องเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ไปจริง
ย่าง
ๆ ถ้าสมมุติว่าแบบอ้อบ่ให้ทายจังซี่ได้บ่คะแบบบ่ให้
ลูกสาวเขาจุดทูปหลวงพ่อกลับบ้านถามมาครับไม่ได้ห้ามเลย
ไอ้นะผมไม่ได้ประกาศ
เพราะว่าเมื่อวานนี่มันเขาต้องมาจากกอง
ลูกสาวคนว่า
ขอเลยเด้อ
ที่จริง
เข้าเขียว เขียวขึ้นเลยสีหน้าเปลี่ยนเลยขอเลยเด้อ
ที่จริง
หน้าบ่ได้
ไอ้นะผมไม่ได้ประกาศ
เพราะว่าเมื่อวานนี่เขาต้องมาจากกอง
เป็นบุคคลที่น่าชื่นชมยกย่องเป็นอย่างยิ่งในการที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีของลูกหลานของนักร้องลูกทุ่งหมอลำรุ่นต่อๆไปท่านทำได้อย่างดีเยี่ยมสมกับเป็นคนของประเทศไทยทำเพื่อแผ่นดินและทำเพื่อพี่น้องประชาชนทุกคนค่ะขอแสดงความไว้อาลัยด้วยค่ะ เสียใจด้วยค่ะ
ทราบข่าวตอนไหนครับ
นี่เรื่องในในโซเชียลแล้วเรียกขาบอก
อืม
ก็เลยมา
คือเมื่อวานวันก่อนครับพ่อ พ่อโทรมาตั้งแต่เช้าเลยครับเช้าตรู่เลยประมาณ หกเจ็ดโมงเช้าเลยเพราะว่า พูดอีสานเนาะก็พูดอีสานกัน บักลาเอาโทรศัพท์ไปส่องให้พ่อเนี่ยโทรศัพท์หน้าจอมันแตก ก็เลยว่าเออเดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนให้เป็นบายบายแล้วพ่อเฮ็ดเวียกก่อนตอนนั้นพ่อไปอยู่ทุ่งนา พอเที่ยงเที่ยงแกก็โทรตามอีก เป็นวันก่อน ว่า จะไม่ย่ำใด เดี๋ยวบายบายออกไปพ่อ ก็เข้ามาตอนบ่ายก็เอาโทรศัพท์จะเอาโทรศัพท์ให้ดูอันนี้นะมันแตกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้พ่ออยากเปลี่ยนเฉยๆแค่อยากเปลี่ยนหน้าจอโทรศัพท์ ทีนี้ ผมก็เอาไปเปลี่ยนให้ที่ในหนองบัว เปลี่ยนแล้วเขาก็ให้รอจนถึงพรุ่งนี้เอ้ยเมื่อวานตอนเช้าครับเมื่อวานตอนเช้าก็ พอไปเอาเขาก็บอกว่ามันซ่อมไม่ได้มันเก่าแล้วมันเป็นรุ่นเก่าแล้ว เป็นรุ่นเก่ามันซ่อมไม่ได้ ก็เลยกลับมากลับมาที่บ้าน แกก็ ว่าเออเอาไปซ่อมร้านไม่ให้แน่ไปเฮ็ดหลายๆร้านก็ตามซ่อมในหนองบัว หลายร้าน ก็ซ่อมไม่ได้เพราะว่าโทรศัพท์มันเก่าแล้วมันเป็นรุ่นเก่า ผมก็ตัดสินใจ แต่ว่าคือตัดสินใจแกว่าพ่อเดี๋ยว คือวันนี้จะไปซื้อใหม่ให้นะ แกบอกไม่อยากได้คืออยากได้เครื่องเดิม อยากได้เครื่องเดิม คือของแกอันก่อนอ่ะคือ iPhone ห้า เอส พูดได้ไหมครับ
ครับได้
เดี๋ยวลูกก็พ่อ เอา iPhone X ไหม สิบสองไหมพ่อก็ ไม่เอามันเครื่องใหญ่ก็เอองั้นเอาสิบสองมินินะพ่อเออเอองั้นเอาอยู่เอาอยู่เออก็ก็วันนี้จะไปซื้อให้แต่ก็ไม่ทัน
ครับ
ครับก็โทรศัพท์ก็พังไปเลย
ครับ
คือเอาไปซ่อมแล้วก็พังไปเลย
ซ่อม ซ่อมไม่ได้
อยากพาลูกเข้าไปเฮ็ดเพลงค่ะ ลูกชายไปเฮ็ดเพลงค่ะ
อืม อยากให้ลูกชายเป็นนักร้องคือน้ำน้ำคือพ่อเตี้ย
กำลังกำลังฝึก
อ๋อ
ติดผู้ชายหน่อย
สืบ อยากให้ลูกชายสืบทอด เพลงคือพ่อ เป็นไหนเลขไหน
ขอภาพไกลอีกข้างนึงค่ะ
เดี๋ยว